ตอนที่44มาแล้วเหรอ ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เราได้ยินว่าคุณเฟิงได้รับบาดเจ็บก็เลยมาดูนะ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ หรือที่เขาได้รับบาดเจ็บจะเป็นเพราะเธอ อ๋อ ดูจากการแสดงออกของเธอแล้วคงจะเป็นเพราะเธอจริงๆ <laughs> ฮะ เรื่องของฉันกับเฟิงเซียว เธอไม่ต้องมาใส่ใจนักหรอก ไปยุนโอเคไหม อืม เธอทำเกินไปแล้วนะ ใช่ ทำไมต้องผลักกันด้วย ไม่เป็นไรหรอก ฉันคิดว่าเขาคงจะไม่ได้ตั้งใจ ไปยุน เพราะเธอใจดีแบบนี้ไง ถึงโดนรังแกตลอด ใช่ใช่ ฮะ ไปยุน เราเลิกสนใจยายบ้านั่น แล้วไปหาคุณเฟิงกันเถอะ ไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไปจ้า มีอะไร ทำไมเหล็กนั่นถึงไม่โดนแกนะ ว่าไงนะ เธอเป็นคนโยนเหล็กนั่นลงมาเหรอ อะจู่ๆก็พูดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เธอตะโกนทำห่าอะไรฮะ ถ้าไปหยุนตกใจขึ้นมา เธอจะทำยังไง ไปหยุน เราไปกันเถอะ ปล่อยอีบ้านี่มันไปเถอะนะ อืม เดี๋ยว ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย นางตบฉันเหรอ